สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาสคือตาหักแต่ประสานเสียงดีแท้ คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะโอ้ไม่ใช่
โอ้ยยังค่ะยัง
นี่หนูนี่เหวอเลย
งงเลยบ่
งงเลย
มาปุ๊บเป็นคลิปเลย เอา
ค่ะ
จิไปใส่นี่คือฝ้าวแถวบ้านเตยล้าอยู่
ครูปอยบอกว่ากลับได้ค่ะ ก็เลยกลับเลยค่ะ
คุกปล่อยกลับบ้านแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ขึ้นเตยล้าบ่มือเนี่ย
บ่คืนค่ะ
บ่คืน
เพราะว่าครูปอให้กลับได้ค่ะ
เว้ย
ก็เลยกลับค่ะ
แม่นอยู่ติ
แมนค่ะ
อุ้ยมีเตยล้าอยู่ได้มือนี่บ่อยู่น้ำกันบ่ บ่อยากอยู่น้ำกันบ่เห็นใส่มงขึ้นอยู่เมื่อกี้
อุบอิบนะคะอุบอิบไปนะคะ
อุบอิบค่ะอุบอิบค่ะ เออเพราะว่าน้องได้ขึ้นลำเรื่องตั้งแต่ตอนช่วงแรก
ค่ะ
เออเขาก็ไปไทยลงอยู่อุ้ยนี่ยังนี่
นี่ไงผู้ใดวะ
เออล้มผัดล้มผัดมื้อนี้คือเห็นผมสวยแถมผู้เรียนให้บ่เนี่ย
ทำเองค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะ
พัฒนาการแบบก้าวกระโดดมากเวอร์
ยังไงคะยังไง
เอาก้าวกระโดดมากเวอร์เอาก้าวยังไง
กระโดดกระโดดไง บ่วางอีกแล้ว
เอาซูมือเห็นนั่นมัดโบขึ้นรวบผมไปโรงเรียนม.ปลายแหม อีหลีจังสีมันยังคือหมอลำอย่าหาใส่โบเด้อนี่
มือนั้นมันนั่นค่ะมือนั้นมันนาทีฉุกเฉิน
เอ้ย
เอาหน้าที่ฉุกเฉิน
ก็เลยแบบวืบไปเลยค่ะ
มือหือแบบมือหือ มือหือนั่นมือหือ
ฮะ มือว่านมือก่อน
มือก่อนแต่ละมือ
เออ
มือฮือแปลว่าอนาคตเด้
มือจังไหน
ยังวะ
มาลืนไม่ใช่เหรอคะ
ก่อน
เอาแล้วตามกัน
ก่อนมือก่อน
มืออื่นมือฮือแปลว่าอนาคตเด้เพิ่นสิบอกถึงอดีตแหม
แมนค่ะ
วันก่อน
เพิ่นว่ามือฮือเออ
วันก่อนวันก่อน
มือก่อน
ปาด มานำหมอลำหลายเป็นไปหลายแล้วเนาะ เป็นไปหลาย ใส่เบิ้งใส่เบิ้งใส่เบิ้งหันเบิ้งหันเบิ้งหันเบิ้งใส่เบิ้งเออมีดอกมีดอกมีดาวอะไรละหันทางหน้าตาโอเอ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 อนั่น
สวยถูกค่ะถูก ถูกต้อง
อวย อวยยศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออสวยมากถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกต้องที่สุด
ถูกต้อง
เป็นหมอลำมันต้องแบบนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อันทุกคนเลยเด้สังเกตเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะพากันมัดโบขึ้นไหม ผู้ใดพาเฮ็ดสุดเนี่ย ขอร้องละขอร้อง นี่เตผู้นำทีมอ่ะ
ผู้นำเทรนค่ะใส่โบน่ารักใหญ่ๆ
เออ เออเหมือนมัดโบไปโรงเรียนมปลายจริง
ใช่ ค่ะสวยงาม
แบวค่ะแบวเลย
ๆแต่ว่าน่ารักนะมันสมวัยจริงๆมันสมวัยขึ้นเวทีก็โอเคอยู่มีความเป็น
ค่ะ
โอเคอยู่
หมอลำ
โอเคอยู่แปลว่า
โอเคอยู่แปลว่า
เท่าเก่า
ทำแบบนี้ดีกว่าหนูลูกพี่ว่านะเออจริง
งงเลยสุดๆเลย
สุดๆสุดๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะไป
ไปขึ้นเตยถ้าไปยัง ห่างอยู่
แรงยังเหลือ
ใส่ชุดนี้คือได้บ้าง
แรงยังเหลือแรงยังเหลือแต่อยู่ เอา ฝ้าวบ่เนี่ย
เปล่าค่ะ
พี่น้อง
ยังอยู่ได้ยาวๆเลย
อันกลับบ้านไปสิแบนเบาพื้นแอดมินนี่ว่าดึงไว้อันพอเวลากลับบ้านบ่ได้กลับแอดมินมาขอถ่ายคลิปค่ะ
ไม่ค่ะ
บ่ถ่ายบ่ได้ได้ FC ถามหาบอกไปถ่ายให้ดูหน่อย อยากเบิ่งซูมือขึ้นไลฟ์สดอยู่บ่ ขึ้นไลฟ์สดบ่
ไลฟ์สด
ได้ไลฟ์สดไหมวันเนี้ย ไม่ได้ไลฟ์เลย
ไลฟ์อยู่แป๊บเดียวค่ะ
นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นถามหาไลฟ์นำกันอยู่บ่
อ๋อตอนหนูน้องไล่ตอนหนูขึ้นไปค่ะ
อยู่ห่างๆกันค่ะ
อ๋อนั่นไลฟ์บ่เอาพี่เอาน้องอีกแล้ว แอบไลฟ์ผู้เดียวอีกแล้ว <laughs>
โออาโออา
เอออ่ะเฮ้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 แรงยังเหลือว่ะ
บ้านแบด ยังไหวอยู่
แรงยังเหลือนะหนูยังไหวยังไหวอยู่ไหวอยู่เท่ากับ
ยังไหวอยู่ ถ้าก็
ไม่ไหวค่ะ
เท่ากับไม่ไหวค่ะ
ทำไมไม่ทำทรงนั้น
โรงเรียนเหรอ ไม่ได้
ไม่
เออใส่สุดเพชรแหมเหลี่ยมเหลี่ยมดีดีใส่สุดอยู่เด้เห็นป่ะ
ต้องขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณพี่ออมแอมนะคะ ให้ยืมสุด จนกว่าจะปิดฤดูกาลต้องขอบคุณพี่ออมแอมมากๆเลยค่ะใช่ค่ะ
โอ้ยชุดพี่ออมแอมเหรอโอ้ยได้ใส่ชุดนางเอกสาวออมแอมด้วย
สวยมากเลย
เนาะชุดสวยแต่หุ่นเพิ่นกับเขากันได้เนาะ เออ เดี๋ยวชุดเพชรเท่าได้ป่ะเนี่ย ได้รับการสนับสนุนจาก
จากแม่นุ้ยค่ะแม่นุ้ย แม่นุ้ย
จาก FC
ใช่ค่ะอยู่ได้มีเลยหลายชุดเลยค่ะ
แม่ จากแม่นุ้ยคนเดียวบอก
ใช่ค่ะ
ป๊าดแม่นุ้ยก็ตาหักแท้
ตอนนี้มี5ชุดค่ะ แม่นุ้ยคนเดียว
โห
สนับสนุนค่ะขอบคุณแม่นุ้ยนะคะ
น่ารักมากเลยอ่ะมีชุดใส่เยอะเลยแบ่งให้พี่เขาบ้างสิเนี่ยเขามีอยู่ตัวเดียวเนี่ย
ใส่ด้วยกันอยู่ค่ะ
ใส่อ๋อใส่น้ำกัน
ค่ะ
แม่ค่ะ
เดี๋ยวใส่ด้วยกันยังไงเนี่ยเออ
ได้อยู่
แล้วน้องว่าหนูคนละไส้หรอหนูว่า
บูลลี่นะเนี่ย
ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้บูลลี่จี้เลย
แต่ว่าหนูก็ตัวเหล็กนะ
ตัวหาตัวอะไรนะ
แต่ตัวเหล็ก
ตัวเหล็ก
ตัวเหล็ก ตัวเหล็กที่แปลว่า
ไม่ได้ตัวเล็กนะคะ ตัวเหล็ก
ตัวเหล็กตัวเล็กที่แปลว่าฟอนแบบแข็งๆนั่นบอก
แม่
โอ้ยบูลลี่จี้ตัวเองนะหนู กับบอกเนื้อหัวมวน เฮ้ยเฮ้ยอ่ะไป พลังยังเหลือค่ะเหลือล้น
กำลังพอเลยค่ะ ตอนนี้ผู้ชมด้านหน้าเวทีเยอะแยะเลยค่ะ
มา อันตอนขึ้นลำเลืองบ่มีคนเบิ่งเนาะคนน้อยมากเลยแต่ว่าตอนดึกๆมานี่คนหลาย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นคนกำลังรีบคนแบบประกล้ามากคนเศร้าแล้วคนก็ทยอยมาก
คนเศร้าแล้วทยอยมาบัดนี้กะหมอลำเลิกพอดี
ค่ะ
เออค่ะ
สนุกมากเลยนะคะ
เอาชวนพ่อแม่ๆไปวันที่29แน่บาดเนี่ย
อ๋อ ก็
มี
ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะวันที่29มันจะมีปิดมันจะเป็นปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ใช่ค่ะ ซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ
ก็ ซื้อบัตรจองตั๋วนะคะบัตร149 บาทค่ะ ซื้อได้ที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีอย่างอีกมีอย่างอีกใครเป็นแขกรับเชิญ
แล้วก็
เดี๋ยวเหตุการณ์บาดมาบ่ได้เอาบ่น้ำนองมึงเอา ฮือบาดนี่เอาแนมหนาน้อง
เพิ่นมีแจกไข่พร้อมเด้อค่ะ แจกไข่
100,000 ฟอง
นานเบอร์
แจ๊คหนูจำได้แต่หนูแบบส่งบอกให้น้องอะไรอย่างเงี้ยให้น้องแบบเนี่ย
เอออ๋อโอเคโอเค เออเลิศเลิศ
แล้วก็อะไรวัวสองตัว
ใช่ค่ะแล้วก็มีวัวด้วยนะคะ
เออ
ใช่ค่ะ
แขกรับเชิญเป็นไผเอาถามเพิ่นตอบ
พี่
พี่จินตลาผู้หลาบค่ะ แล้วก็
เออเอา
พี่เพชรสหรัฐค่ะแล้วก็
ได้
เลิศเลิ
เออพี่เดียเก่งมากทำการบ้านมาดีมากพี่เดียปรบมือค่ะ
ศ
พี่ไพอีกพี่ไพอีก มีมี่แมนมณีวัน
ได
อ๋อใช่ค่ะ
้ค่ะ
เออแล้วก็มีรถแห่อีก2 คัน
แม่ค่ะรถแห่สองคันค่ะหน่วยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแจกทองด้วยแจกวัวด้วยวัวได้เราเอากลับเองเนี่ย
หน่วยสอง ผู้นั่นผู้โชคดีคือหนูค่ะ
ในหัวบ่เสียวเขาให้เอากลับเองเนี่ยเอากลับตรงไหนเอา
เอาคนล้างกลับบ้านเลยแล้ว
ก็เอาติดกับหลังรถค่ะแล้วไข่ม้อยยางตาม
คิดไป โอ้ย ขายต่อซะ พี่หลีขายต่อให้พี่ซะพี่สิเมารถมาเอาหัวกลับบ้านหรอ เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับการจะแบบว่าไปประถมนิเทศวันที่4แล้วเราก็เข้าโดมไปอยู่ซ้อมน่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้างเหรอคะกะ ว่าไหมเดี๋ยวว่า
เตรียมตัวยังไงบ้างใช่ไหมคะก็เตรียมใจนะคะที่จะไปอยู่
ใช่
ที่จะอยู่ร่วมกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้
ใช่
แบบว่ามีส่วนร่วม ในครั้งนี้ค่ะ
ใช้เสือกดดันแอดมินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ใช่หนูหนา
จะ 8 นาทีแล้วอีกนิดเดียวเองจะ8
ว หนูหนาวไม่ใช่หนูหนาว
นาทีแล้ว เอาน้ำเตรียมตัวในบันนี้เขาไปพอให้แม่ไปน้ำเน่
กะ เตรียมเสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้า
ครับ
เลิศอันนี้ก็เตรียมหม้อหมูกระทะ
แม่
เออเลิศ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 
กินอย่างเดียวค่ะ
เลิศค่ะ
เตรียมตังค่ะเตรียมตังไปกินนะคะ
กินอย่างเดียว
แม่ค่ะ
ร้องเพลงเป็นงานเสริม
ใช
กิน่เป็นงานหลัก
แม่อะไรค่ะ
ค่ะ
เออเลิศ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 
เบื้องจากคุณหลดค่ะคุณในญาติลูกกินได้เนี่ย
มา
แม่นบ่
ไปน้ำกันญาติลูกกิน
เขาชวนหนูกินค่ะ
เขาชวนหนูกินแล้วเขาเป็นคนชวนแต่หนูเป็นคน
ใช่
กิน
เออเลิศเลย ทำไมรู้ไหม ทำไมรู้ไหมหลักฐานมันทนโท่งอ่ะ
ทำไมคะ
แรงอ่ะ
เออเรียงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายภาพปกหน่อยมา ด่วน เอาคือว่ายกเลิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอียงอย่างนี้อย่างนี้คือว่ายกเลิก
เนี่ย
เอาอยู่หมองเก้าบอกค่ะเจอกันที่นี่ที่เดิมนะคะตอนแรกบอกว่าพรุ่งนี้งานยกเลิกสรุปว่าพรุ่งนี้มีงานค่ะหนู
มีเหมือนเดิมใช่ไหม
นี่เกือบจะได้กลับบ้านก่อนเนาะว่าเนี่ย
เกือบค่ะ
ดีนะบ้านขึ้นรถ ดินนะบุญ
โทรหา
แอดมินอยู่เอา ถ่ายรูปคู่หน่อยนะพี่ปิดคลิปแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเราค่อย
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวหนึ่งเฮ็ดดาชินี่ติหนึ่งสองสามเออโอเคแล้วเลิศค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
รักกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ